ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชม สัปดาห์หน้ากางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ได้เฮอีกแล้ว หลังจากที่ครม.รับทราบโครงการประกันรายได้ระยะที่ 4 ด้วยวงเงินงบประมาณกว่า 7,643 ล้านบาทสำหรับเกษตรกรที่แจ้งการขึ้นทะเบียนไว้กับกยท.นะคะ ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ซึ่งสัปดาห์หน้ามีข่าวดีแน่นอน ล่าสุดครม.รับทราบหลักการโครงการประกันรายได้ และเดินหน้าเตรียมจ่ายเงินและโอนตรงผ่านบัญชีธนาคารธกส.ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปตามกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะก็ติดมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในเฟสที่ 4 ซึ่งล่าสุดพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็ยังได้เฮนะคะคุณผู้ชม โดยนายณกรณ์ออกมาแจ้งข่าวดีค่ะ เรื่องของครม.รับทราบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราด้วยงบประมาณกว่า 7,643 ล้านบาทสำหรับเกษตรกรที่แจ้งการขึ้นทะเบียนกับกยท.ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 สัปดาห์หน้ามีข่าวดีแน่นอนค่ะ ซึ่งข่าวนี้นะคะได้รับการยืนยันถึงความคืบหน้านะคะ ในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งวันนี้ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นายณกรณ์ ตรรกวิรพันธ์ ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือว่ากยท.ค่ะ เปิดเผยว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรยางพาราวันนี้เป็นข่าวดี และก็จะแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทั้งประเทศได้รับทราบ ว่าที่ประชุมหรือว่าครม.ได้รับทราบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 4 แล้วสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนภายใต้กยท.นะคะ ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา โดยเป็นสวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไป เปิดกรีดแล้วระยะเวลาประกันรายได้ 2 เดือนก็คือเดือนตุลาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน 2565 โดยมีการแบ่งสัดส่วนคือเจ้าของสวนเนี่ยร้อยละ 60 คนกรีดยางร้อยละ 40 ของรายได้ทั้งหมดรายละไม่เกิน 25 ไร่ค่ะ โดยมีการกำหนดราคาประกันรายได้คือยางแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดนะคะ 57 บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ยางก้อนถ้วย 23 บาทต่อกิโลกรัม ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีการใช้เงินสำหรับวงเงินนี้อยู่ที่ 7.6 พันล้านบาท แล้วก็จะดำเนินการจ่ายเงินนะคะ หากครม.มีการอนุมัติในสัปดาห์หน้า ซึ่งนายณกรณ์ ตรรกวิรพันธ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสัปดาห์หน้าข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางแน่นอนค่ะ หลังจากที่รัฐบาลได้รับทราบนะคะ ในส่วนของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางแล้วคาดว่าจะมีข่าวดีในสัปดาห์หน้า และก็จะเตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางในลำดับต่อไป ในส่วนของการจ่ายเงินจะจ่ายผ่านบัญชีธนาคารธกส.เพราะฉะนั้นเกษตรกรชาวสวนยางพาราสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้นะคะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราค่ะ ผ่าน http://chongko.inbac.com นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ